นะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับ7บาปนะครับหลังจาก เอาคอมไปซ่อมนี่ก็เป็นคลิปแรกนะครับก็วันนี้ก็มาอยู่กับตีบอสนกนะครับเหนือขีดจำกัดนะครับคือช่องอื่นเขาก็ทำกันไปแล้วล่ะนะครับคือผมคอมเสียไง ก็เลยเพิ่งจะได้ทำนะครับ ไม่เป็นไรนะครับทีนี้เรามาดูกันที่ ตัวละครแล้วก็ของที่จำเป็นในการใช้ลงก่อนนะครับผม ถ้าไม่มีของตามนี้เนี่ยอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยผม คิดว่าไปลงบอสตัวอื่นก่อนน่าจะดีกว่านะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันผ่าน ยากพอสมควรนะครับสำหรับชั้น4นะ นะครับอย่างแรกที่ต้องมีเนี่ยก็คือเมลิโอดัสนะครับเมลิโอดัสมืดนะ อันนี้ผู้เล่นที่กลับมากับผู้เล่นใหม่เนี่ยน่าจะมีทุกคนนะครับส่วนผู้เล่นเก่านี่ก็มีถ้าเล่นมาทุกกิจกรรมเนี่ยก็มีกิจกรรมที่แจก ตอนครบรอบ5ปีที่แล้วก็จะ ที่5ปีที่ผ่านมาไม่ใช่5ปีที่แล้วนะครับเพิ่งจะผ่าน5ปีมา ใช่ไหม5แหละนะครับ นะก็มีแจกนะครับผมตัวที่ต้องมีเนี่ยก็จะมีเมลิโอดัสนะครับพร้อมกับอาวุธศักดิ์สิทธิ์นะ แล้วก็เมเจด้านะครับพร้อมอาวุธศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะครับผมนะ แล้วก็ตัวที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็จะเป็นเทพเจ้าสายฟ้าทอนั่นเองนะครับตอนนี้ก็ยังหาได้อยู่นะยังอยู่ในตู้อยู่นะครับผม นะทอเนี่ยสำหรับใครที่มี ulti 2เนี่ยน่าจะสบายกว่า หน่อยหนึ่งนะเพราะว่าทอผมเนี่ย ulti 1ครับ ถ้าทอ ulti 2เนี่ยเวลาใช้ ulti แล้วมันจะแปลงร่างเลยนะครับส่วนทอ ulti 1เนี่ยมันจะต้องเก็บ stack เพื่อแปลงร่างนะครับถ้าใช้ ulti แล้วเนี่ย damage ไม่ถึงเนี่ยมันก็ไม่แปลงร่างนั่นเองนะครับผม ส่วน ถ้าเกิดถามว่าไม่มีทอใช้ตัวอื่นได้ไหมใช้ได้ครับแต่ว่าพลัง ID เนี่ยต้องสูงระดับหนึ่งนะน่าจะสัก15ล้าน up นะครับ ถึงจะผ่านนะ ต่อมานะครับตัวละครตัวนี้นะครับจะใช้ตามผมก็ได้นะเป็นเฟย์นะครับอันนี้จะเอามาใช้แค่อาวุธศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวของเฟย์นะ ก็คือจะเอามาเพิ่ม ความเสียหาย skill เดี่ยวที่พวกพ้องเผ่าไม่ระบุกับแร็กนาร็อกสร้างนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมจำเปอร์เซ็นต์ไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่นะครับก็จะเอามาให้ทอเนี่ยตีแรงขึ้นนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยถ้าใครมีเป็นดีเอ็นเอเขียวนะครับดีเอ็นเอราชินีสีเขียววาเลนไทน์ นะครับผมสามารถใส่เป็น DNA ได้นะครับเพราะว่า ผมจำ skill ไม่ค่อยแม่นแล้วแต่ว่าถ้าตั้งท่าเนี่ยจะเพิ่มความสามารถด้านโจมตีของพวกพ้องนะครับเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมก็จำไม่ได้ละ นะมันก็จะเหมือนตัวของคิซึนะนะครับที่ลง สัตว์อสูรได้นั่นเองนะใครมีก็ใส่เป็นตัวนั้นได้นะครับผม ทีนี้ในส่วนของ Artifact เนี่ยเราจะใส่เป็น เซตนกนั่นเองนะครับ นะใครไม่มีเนี่ยก็ไปทำก่อนนะครับฟาร์มไปเรื่อยๆวนไปนะครับ1-3 เดี๋ยวมันก็ drop นะครับการนกนะต่อไปนะครับในส่วนของอุปกรณ์เนี่ยก็จะใส่เป็นเซตโจมตีหมดเลยนะจะมีเมเจด้านะครับที่ใส่เป็นเซตโจมตีโล่นอกนั้นจะเป็นเซตโจมตี damage critical ทั้งหมดนะครับผมแนะนำคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับส่วน ตัวถ้าเกิดใครจะเล่นตามผมเนี่ยแล้วก็ใส่เป็นเฟเนี่ย ผมแนะนำให้ใส่เป็นทามิเอลนะเพราะว่าเฟเนี่ยจะเป็นตัวที่โดนเล็งนะครับจะมี2ตัวนะจะมีเฟกับดัตนะครับผม นะมี2ตัวนี้นะครับแต่ว่าดัตเนี่ยมันไม่ตายอยู่แล้วนะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย เดี๋ยว ก็ไปเริ่มกันที่ phase 1เลยแล้วกันนะครับอันนี้ผมถ้าเกิดแพ้หรือว่าชนะเนี่ยผมจะอธิบายไปเรื่อยๆนะครับผมอาจจะไม่ได้ เล่นจนชนะให้ดูนะครับเพราะว่ามันต้องพึ่งการ์ดนะครับถ้าการ์ดไม่ขึ้นไหนยังไงก็ไม่ผ่านนะครับแต่ว่าผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับ ไม่คร่าวๆอธิบายแบบละเอียดนะครับว่า แต่ละ step ในการผ่านเนี่ยมันผ่านยังไงนะในแต่ละ phase นะครับ โอเคนะครับในส่วนของ phase ที่1เนี่ยเราจะใช้ทอ1ใบนะครับก็คือใบนี้ นะครับผมอัศนีแปรผันเพื่อเก็บ stack ไปก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการเคลียร์การ์ดของเฟนะเพราะว่าการ์ดของเฟเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เราเอามาแค่ เอา buff วัตถุศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวนะตรงนี้นั่นเองนะครับทีนี้เราก็ตีไปนะครับแล้วก็ใช้เมเจด้านะครับ1ใบนะ คือ phase เนี่ย เริ่ม phase มาเนี่ยเราจะเก็บ sprint นะครับ การ์ดตีโมของดัตไว้นะครับกับการ์ด heal นะครับผม นะถ้าตาหน้าการ์ด sprint ขึ้นเยอะเนี่ยถือว่าดีนะครับหรือว่าการ์ด heal ขึ้นเยอะก็ถือว่าดีเหมือนกัน นะครับในกรณีเนี้ยผม ต้องบอกก่อนว่าต้องมีอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของดัตนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันล้าง debuff ไม่ทันนะ ทีนี้เราก็จะเคลียร์ไปนะครับ ผมก็จะตัดช่วงที่ทำ damage ออกนะเพื่อให้มันกระชับขึ้นนะครับสำหรับ ไอสัตว์อสูรรอบนี้นะครับเพราะว่ามันตีนานนะ นะครับทีนี้เนี่ยพอเราจบ เริ่ม phase มาเนี่ยก็ผมจะนับเป็น turn เรา1 turn แล้วก็ turn บอส1 turn นะครับเมื่อเข้า turn ที่3ซึ่งก็คือ กลับมา turn เราเนี่ย turn ที่4เนี่ยบอสก็จะใช้ การ์ดใบนี้นะครับ Air Break นั่นเองนะครับก็คือระงับเอฟเฟกของทุก skill รวมทั้งตั้งท่าไม้ตายของศัตรูทั้งหมดแล้วก็ลดความสามารถด้านโจมตี 20% นะครับอันนี้จะไม่รวมตั้งท่าแล้วก็ฟื้นฟูนะครับยังสามารถใช้ได้ปกตินะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้อง turn นี้เนี่ยเราจะต้องใช้การ์ด heal 1ใบนะครับเพื่อ heal เลือดให้ดัตขึ้นมานะครับแล้วก็บวก stat ทั้งทีมด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิด sprint ขึ้น2ใบเนี่ยเราก็เก็บ sprint ไว้2ใบนะครับแต่ถ้าขึ้นแบบผมเนี่ยก็ใช้ heal ไปก่อนใบหนึ่งแล้วมันก็จะเหลือแบบนี้ถือว่าดีนะครับแล้วก็เก็บ stack ทอ ถ้าการ์ดทอขึ้นเนี่ยก็เก็บ stack ทอต่อนะครับแล้วเราก็ใช้ไปเลยนะเราจะเหลือแค่ การ์ดดัตนะครับไว้ตีเดียวนะ เราก็พยายามเคลียร์การ์ดเฟกับเมจด้าไปด้วยนะครับเพื่อเอา ulti นะ นี่ก็ประมาณนี้นะครับเราก็จะโดนประมาณนี้นะอันนี้ผมลืมอีกอย่างหนึ่งคือ ก่อนจบ phase 1เนี่ยก่อนจบ phase นี้เนี่ยยังไงก็เก็บการ์ดขั้น2นะครับไว้อย่างน้อย1-2 ใบนะครับเพราะว่าจำเป็นที่จะต้องใช้ใน phase ถัดไปนั่นเองนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมเก็บการ์ดขั้น2ไว้ด้วยนะอย่างน้อย1หรือว่า2ใบก็ได้นะครับ ในกรณีนี้ผมจะเก็บการ์ดทอไว้แล้วกันนะครับเราก็จะ spin ไปก่อนนะครับเพื่อล้าง debuff นะครับแล้วก็ heal นะจากนั้นก็จะใช้เป็น เฟแล้วก็เมลิโอดัสเนี่ยโจมตีดูดเลือดมานั่นเองนะครับ นะครับทีนี้เนี่ยผมมีการ์ดที่จะเลื่อนเป็นขั้น2เนี่ยอย่างน้อย2ใบแล้ว นะครับผมก็จะใช้ทอนะครับการ์ดที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยใช้ไปเลยนะ เพราะว่าตาหน้าเนี่ยเราได้ใช้แค่ขั้น2นะครับไม่กี่ใบนะ นี่เราก็จะใช้ไปเลยนะครับแล้วก็ เผื่อการ์ดไปสักใบ2ใบก็ได้นะครับ ผมก็รวมเร่ง ulti ทอไปด้วยเลยนะครับ การ์ดขึ้นถือว่าดีในระดับใช้ได้เลยนะครับ ผมก็ขอรวมการ์ดไปก่อนนะ ตอนนี้เนี่ยคือเริ่ม phase มาเนี่ยเราจะตีก็ได้นะครับไม่ตีก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่มี ulti ขึ้นมาเยอะมันนะเคลียร์ ulti ไปก่อนก็ได้นะครับไม่เป็นไรเพื่อหาการ์ดให้มันได้ขั้น2นะครับไม่งั้นเนี่ย ทุกๆ2 turn เนี่ยเราจะโดน Air Blast นะครับก็คือ ถ้าเกิดเราไม่ใช้ขั้น2นะครับอย่างน้อยเนี่ย3ใบนะครับนี่สารลมแห่งอิกดาซิลนะถ้าเราไม่ใช้3ใบเนี่ยเราจะไม่ได้การคุ้มครองของเฮเวิร์ดนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเรามีการคุ้มครองเฮเวิร์ดเนี่ย Air Blast เนี่ยจะตี เขาเรียกไงจะตีพลาดเป้านั่นเองนะครับ ทุกๆ2 turn เนี่ยบอสจะใช้ Air Blast นะครับยังไงก็เก็บการ์ด หลังจากเราโจมตีเนี่ยเราก็พยายามเก็บการ์ดขั้น2ไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดใครคิดว่าไม่สามารถฆ่าตายภายใน2 turn แรกนะครับ ทีนี้ผมก็จะฮิวไปก่อน1ใบนะ แล้วก็เอา ulti ทิ้งไปใบหนึ่งนะครับเพื่อให้มันเหลือ ที่ว่างพอจะรวมการ์ดต่อนะ แน่นอนนะครับถ้าเรายังไม่มี การคุ้มครองของเฮเวิร์ดเนี่ยเราจะตีบอสไม่เข้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการ์ดโจมตีส่วนใหญ่เนี่ยจะเก็บไว้ใช้ตอน มี buff คุ้มครองนะครับ นะครับหลังจากเราโดนบอสตีเสร็จเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยจะมี1ตัวนะครับที่โดนเลือดไหลนะแล้วก็ถ้ามีการล้างเนี่ยถือว่าดีนะครับถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าตัวนั้น ถ้าตัวนั้นไม่ใช่ตัว damage นะครับ เราก็จะล้าง buff ไปก่อนนะครับเพื่อให้โล่มันเหลือเยอะที่สุดนะแล้วก็ใช้ขั้น2ไปเลยนะครับ ต้องใช้อย่างน้อย3ใบนะครับถึงจะได้การคุ้มครองของเฮเวิร์ดนะตีเข้าไม่เข้าไม่เป็นไรนะครับใบไหนก็ได้จะเป็นฮิวตั้งท่าขอแค่เป็นขั้น2ก็พอนะครับ อันนี้ไม่แนะนำให้รวมเป็นขั้น3นะเพราะถ้าเป็นขั้น3เนี่ยต้องใช้ขั้น3 3ใบนะมันจะยากกว่านะครับ นะครับพอเราใช้การขั้น2เนี่ยมันก็จะมี buff ขึ้นข้างบนตัวบอสอย่างนี้นะครับต้องได้อย่างน้อย3 stack นะก็คือใช้3ใบนั่นเองนะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะได้แล้วเนี่ยก็จะเป็นเหมือนโล่ของคิงนั่นแหละครับนะ buff นี้จะอยู่2 turn นะครับ โอเคการ์ดขั้น2มีอย่างน้อย1ใบนะเราก็เคลียร์ การ์ด ให้เยอะที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้เพื่อให้ตาต่อไปเนี่ยเรามีขั้น2เล่นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก่อนที่จะจบ phase นี้เนี่ย ผม ต้องบอกว่าพยายามเก็บการ์ดทอกับดัตแล้วก็เมเจด้าไว้ก็จะดีมากนะครับเพราะว่าจำเป็นในการใช้ใน phase ต่อไปเนาะ ไม่ว่าจะเป็น ulti หรือ ulti ดัตเนี่ยไม่จำเป็นต้องเก็บใช้ใน phase ถัดไปนะครับใช้เป็นตีเดียวนะ ทีนี้เราก็จะเริ่มด้วย ulti นะครับ คิดว่าน่า จะตายอยู่นะเนี่ยผมจะใช้เพราะว่า อ๋อดัตโล่หายเนี่ยไม่มี damage เพราะฉะนั้นผมก็เก็บการ์ดดัตไว้นะครับเราจะใช้เป็นอันนี้นะครับแล้วก็ ตี spin ไปก็ได้นะครับเพราะว่า phase หน้าเนี่ยไม่ส่งผลนะ spin เนี่ย ทำ damage ได้อย่างเดียวนะครับ โอเคนะของผมการ์ดถือว่ารวมมาดีใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะใช้ขั้น2ให้หมดนะ ถือเป็นการ แป๊บหนึ่งนะถือเป็นการเคลียร์การ์ด ของอันนี้ไปในตัวด้วยนะครับ เป็นการ เขาเรียกว่าไงนะเคลียร์การ์ด เฟไปในตัวด้วยนั่นเองนะ เดี๋ยวนะผมขอคิดแป๊บหนึ่ง ไม่ใช่เราไม่ได้ใช้ทอเราไม่ได้ใช้โอเคนะ ยังไงการ์ดทอก็ต้องรวมนะผมไม่อยากให้มันรวมเลยเพราะว่าตาหน้าเนี่ยคือมัน ต้องใช้การ์ดทอเยอะพอสมควรนะครับถ้าเกิดการเมเจด้ากับการ์ดัตไม่ขึ้นเนี่ย ผมไม่ค่อยอยากใช้เท่าไหร่นะ ไม่ค่อยอยากให้มันรวมเท่าไหร่ นะครับพอเป็นอย่างนี้เนี่ยผมแนะนำนะครับ ถ้าเกิดใครได้ ulti เฟใน phase นี้นะครับผมแนะนำให้เก็บไว้ครับดองยาวไปเลยก็ได้นะครับหรือใครจะเอาไปใช้ phase หน้าก็ได้นะครับ นะเพราะว่า เดี๋ยวผมเอาไว้อธิบายอีกทีใน phase ถัดไปแล้วกันนะเดี๋ยวผมขอจบ phase นี้ก่อนนะครับ ผมใช้เฟ เคลียร์การ์ดเฟทิ้งไปแล้วกันนะแล้วก็ ผมอยากเก็บเมเจด้าไว้ใช้ phase หน้า แต่ไม่เป็นไรเอาใช้ไปก่อนนะ ผมใช้ ulti ไปด้วยเลยแล้วกันนะ เผื่อไว้ก่อนนะแล้วก็การ์ดดัตอีกใบหนึ่ง การ์ดรวมดีซะด้วยเนี่ยโอเคนะครับการ์ดทอเยอะถือว่าดี ทีนี้เนี่ยพอมาถึง phase นี้เนี่ย สิ่งแรกที่ผมจะแนะนำนะครับคือถ้าเกิดใครเหลือการ์ดเมเจด้ามาระดับหนึ่งเนี่ย แนะนำให้ใช้การ์ดของ ตีเดี่ยวนะครับมาเจด้าไปก่อนนะถ้ามันเหลือ2ใบเนี่ยใช้2ใบนะครับแล้วก็ปิดด้วยทอนะครับ นะตอนนี้เนี่ยบอสจะมี stack ทรหดทั้งหมด10 stack นะครับผม โดยการจะลด1 stack เนี่ยเราต้องตีติดคีนะครับ1การ์ด1ใบติดคี1ครั้งเท่ากับลด1 stack นะ แต่ถ้าเกิดเราใช้เพิ่มพลังนะครับ การเนี่ยที่มีความสามารถเพิ่มพลังเนี่ยแล้วเราตีไม่ติดคีนะครับ buff 1 buff ในนี้นะครับมันจะกลายเป็นเพิ่ม damage ที่บอสสร้างนะ แล้วถ้าเกิดเราตีติดคีปุ๊บเนี่ย buff ใบนั้นเนี่ยมันก็จะหายไปพร้อมกับทรหดอีกใบหนึ่งก็คือถ้าเกิดเราใช้ เพิ่มพลังนะครับแล้วตีไม่ติดคีนะครับมันก็จะเปลี่ยน buff ตรงนี้เป็นเพิ่มพลังให้บอสแล้วถ้าเราตีติดคีเนี่ยมันก็จะหายไป2อันนะครับเท่ากับ เราใช้การ์ดทอ1ใบเนี่ยคุ้มเพราะว่าทอเนี่ยตีติดคีตลอดนะแล้วก็อีกอย่างที่อยากแนะนำคือเก็บ ulti ดัดไว้นะครับแล้วก็พยายามเก็บ ulti ให้ได้อย่างน้อยเนี่ย3ตัวนะ เฟนี่ ผม เอาเป็นทอดัตแล้วก็เมเจด้าก็ได้นะครับ3ตัวนี้นะเลือกใครเก็บได้4เลยก็ถือว่าโอเคนะครับ อันนี้ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมจะใช้ดัตตีก่อนนะ โดย2ตัวเนี่ยมันจะมีดัตกับทอที่ตีติดคีนะครับส่วนดัตนี่ ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่อารมณ์เขานะว่าเขาจะตีติดหรือไม่ติดนะ ผมจะใช้ถ้าเกิด ทอเนี่ยไม่มี stack เนี่ยผมแนะนำให้ใช้เป็นอัศนีแปรพันก่อนนะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ย พายุสายฟ้าเนี่ยมันจะตีติดคีตอนทอแปลงร่างนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่แปลงร่างเนี่ยผมแนะนำเป็นใบนี้นะ ผมจะเก็บขั้น3ไว้แล้วกันนะครับ เอาไว้ใช้ในเฟสหน้านะ อันนี้ดัตตีติคินะครับเห็นไหม buff มันจะหายไปละ1 buff นะครับเท่ากับว่าตอนนี้เราใช้ไป4ใบเนี่ย buff มันจะหายไป4นะ ทีนี้นะครับทีนี้ใบนี้นะครับพลังหมุนสังหารเนี่ยถ้าตีติดคีมันจะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ถ้ามันไม่ติดคีเนี่ยมันจะเพิ่มความเสียหายที่บอสสร้างนะครับเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการ์ดใบนี้ถ้าตีติดคีถือว่าดีถ้าตีไม่ติดคีก็ส่งผลเสียเหมือนกันส่วนใบนี้นะครับ บุกสายฟ้าแลบของ ลืมชื่อเฟนะครับการ์ดใบนี้จะไม่ลบ stack นะครับแต่จะเป็นเพิ่ม stack เข้าไปด้านหลังแทนนะครับ เป็น เพิ่มความเสียหายที่บอสสร้างนั่นเองนะครับก็คือ มันจะไม่ลบ stack ตรงนี้สมมติเรามี6แล้วเราใช้ใบนี้ตีเนี่ย มันจะเพิ่มเป็น7นะครับมันจะมีใบที่7เท่ากับว่าเราตีไปเนี่ยมันก็จะลดอันข้างหลังเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจะลดตรงนี้1อันนั่นเองนะ อันนี้ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผม เรามีเวลาสู้เนี่ยผมเลยบอกเรามีเวลาสู้กับบอสเนี่ย3 turn ของเรานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราทำ stack หมดแล้วเนี่ยเราเก็บ ulti ไว้1 ulti ก็ได้นะครับคือไอ้ stack ที่โดนเนี่ยผมต้องอธิบายมาอย่างนี้คือไอ้ stack ที่โดนเนี่ย ไอ้เนี่ยอันไหนนะ แป๊บนึงผมหาก่อนนี่ใช้ skill ตั้งท่าไม่ได้เนี่ยถ้าเกิดเราจบ phase นี้ไปเนี่ยมันก็จะหายนะครับมันจะไม่ได้อยู่ยาวเหมือนชั้น3นะอันนี้ถ้าเกิดใครเกิน3 turn แล้วปิดไม่ได้แล้ว buff หมดแล้วเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับใช้ ulti ไปได้นะตาหน้าเดี๋ยวไอ้ buff พวกนี้มันก็หายไปนะครับ โอเคนะถ้าเกิดใครงงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะนะน่าจะหายหมดได้อันเดียวนะทำอะไรไม่ได้นะครับการ์ดขึ้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตีไม่ติดกี่เนี่ยเพิ่มละ อันนี้ก็เพิ่มเหมือนกันนะครับเนี่ยเพิ่ม พอตีติดคีเนี่ยมันก็จะลดนะครับ2 4 5โอเคเราได้มาจะได้มาใบหนึ่งถือว่าคุ้มอยู่นะ นี่ถ้าเกิดใครเจอแบบนี้เนี่ย ไม่ยากนะครับเราก็แค่ ลองนะถ้าเกิด มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดเนี่ยเรากดปิดเกมนะครับแล้วเข้าใหม่นะมันก็จะมาอยู่ที่หน้านี้นะครับแล้วเราค่อยลองอันที่ถูกนะ อันนี้เป็นทริคนะครับเวลาใครลงบอสนะครับเวลาเราพลาดอะไรเนี่ย เราสามารถปิดเกมนะครับแล้วมันจะมาเริ่มเฟสที่เราพลาดนะ อันนี้ผมคิดว่าผมไม่น่าผ่านนะคืออันเนี้ยถ้าเกิดใครได้อีกอันหนึ่งเนี่ยถือว่าดีนะครับได้เป็น ผมจำไม่ได้ว่า 15% หรือว่า20นะ25 หรือ 25นะครับถ้าเกิดได้อันนั้นอ่ะมันจะง่ายกว่านะ ถ้าคืนชีพเนี่ยอันนี้ยากนะครับ เพราะว่ายิ่งอยู่นานเนี่ยบอสยิ่งเก่งนะ เอาผมจะพยายามเล่นแล้วกันนะครับคือถ้าไม่ผ่านตรงนี้เนี่ย ก็ผมก็จะจบไว้แค่ตรงนี้แล้วกันนะครับถือว่าผมอธิบายเฟส1ถึง3เนี่ย โอเคแล้วนะครับเพราะว่าเฟส4เนี่ยมันไม่มีอะไรมากนอกจากทำ damage นะครับ ถ้าเกิดใครได้เป็นอีกอันหนึ่งเนี่ยเราก็แค่ ulti ไปนะครับลอง ulti ให้ครบ3อันนะครับถ้าเกิด มันเหลือประมาณ3หลอดสุดท้ายเนี่ยเราจะใช้ใบนี้นะครับถ้าทอแปลงร่างเนี่ยใช้ใบนี้คือจบนะ แต่ถ้าทอไม่แปลงร่างเนี่ยแนะนำว่าให้ค่อยๆตอดไป1ทีนะครับเหลือ ulti ไว้2ตัวนะ ใช้เมเจด้าเนี่ยเป็น ulti แรกนะครับแล้วก็ตีๆไปนะครับ ถ้าเกิดพลาดเนี่ยก็กดปิดเกมแล้วก็เริ่มใหม่ก็ได้นะครับแล้วก็ลองอันที่มันถูกๆไปเรื่อยๆนะครับไม่เป็นไรนะ นะครับก็ตามนั้นนะครับก็ไม่ผ่านนั่นเองนะคือถ้าเกิดเราได้ เขาเรียกอันไหนนะ อันนี้ไหมถ้าเกิดเราได้อันเนี้ยฝ่าวิกฤตเนี่ยเราจะ เขาเรียกว่าไงนะ คำนวณ damage ได้ง่ายกว่านะครับส่วนอันนี้เนี่ยถ้าเกิดการ์ดเราขึ้นไม่ดีเนี่ยมันยื้อนานนะครับมันสู้ไม่ได้นะครับ อันบนเนี่ยถ้าเรามี ulti อย่างน้อย3อันนะครับยังผมคิดว่ายังไงมันก็ผ่านนะถ้าเกิดเมื่อกี้เราได้เนี่ยเราผ่านแน่นอนนะครับเพราะว่าเรามีขั้น3อันนั้น1ใบนะ คือมันปิดได้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับเฟส1ถึงเฟส3เนี่ยก็เล่นประมาณนั้นนะครับผมส่วนเฟส4เนี่ยก็แล้วแต่ดวงนะครับว่าเราสุ่มได้ buff อะไรของบอสนะ คร่าวๆของชั้น 4 ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ผู้เล่นที่ยังไม่มีอาวุธศักดิ์สิทธิ์ดันเนี่ยก็แนะนำให้ไปฟาร์มที่กระรอกก่อนนะครับ นะถ้าใครยังไม่ดูเนี่ยผมแนบลิงก์บริเวณตัว i ไว้ให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสำหรับใครที่ยังตีเฮลเวิร์ดไม่ผ่านนะ ก็ขอให้ผ่านกันนะครับทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ